สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ตัดภาพมายังฝั่งอาณาจักรฟามุสเราขุนนางได้มารวมตัวกัน และเปิดการประชุมต่อหน้าพระพักตร์เหล่าเสนาบดีและกษัตริย์ดูแตกต่างจากครั้งก่อนที่จะบุกไปเทมเพสพวกเขามีสีหน้าไม่ผ่อนคลายนะกล่าวคือพวกเขากำลังมีท่าทีเคร่งขรึมอยู่นั่นเอง เมื่อเริ่มการประชุมกษัตริย์ได้กล่าวถ้อยคำแรกกับขุนนาง ในเรื่องความพ่ายแพ้ในการออกศึกของเขา ด้วยข่าวร้ายดังกล่าวที่ประชุมจึงเริ่มอึกทึกคึกโครมขึ้นคำพูดถัดมาของเหล่าขุนนางคือคำวิพากษ์วิจารณ์ในตัวของกษัตริย์เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะจะต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามตามข้อเรียกร้องของอสูรและจำนวนเงินที่ต้องชดใช้ก็คือเหรียญทองดารา 10,000 เหรียญเหรียญทองดารานั้นส่วนใหญ่จะใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศ เนื่องจากการใช้งานเปรียบเสมือนหนังสือรับรองที่มีประสิทธิภาพ ในประเทศจึงมีเหรียญทองดาราในคลังไม่ถึง 100 เหรียญแม้จะพูดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ใหญ่ก็ตาม แต่ก็มีเก็บสะสมอย่างมาก 1,000 เหรียญก็บุญแล้ว สภาพการเงินของประเทศเป็นเช่นนี้ หากแลกเปลี่ยนเหรียญดังกล่าวเป็นเหรียญทองที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วแล้วก็ เท่ากับว่าต้องมีเหรียญจำนวนมหาศาล ถึงขนาดทำให้ขุนนางคนหนึ่งกรีดร้อง หากประเทศที่มีการค้าก็คงจะจ่ายสินค้าแทนการใช้เงินได้ แต่ว่าพอเป็นประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่ และยังเป็นประเทศแห่งอสูรจึงใช้วิธีการดังกล่าวไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็ย่อมหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่ได้นั่นเอง ข้อเรียกร้อง 10,000 เหรียญดาราของดิอาโบ นั่นคือการโก่งราคามากเกินไปทำให้ยากที่จะสนองได้ตั้งแต่แรก จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เหล่าขุนนางจะแสดงความไม่พอใจ นอกจากนั้นเหล่าขุนนางยังไม่มีประสบการณ์จริงในสนามรบ ใช้ชีวิตโดยไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของภัยคุกคามเลย แม้แต่ในวิกฤตการณ์เช่นนี้ พวกเขาก็ยังขาดจิตสำนึกในหน้าที่ของตนเอง เพราะเหตุนี้การต่อสู้ของเหล่าขุนนางจึงสัมพันธ์กับความคิดของพวกเขาที่จะดำเนินสงครามต่อไปโดยรักษาผลประโยชน์ของตนเอาไว้ พวกเขาคิดว่าจะขอความช่วยเหลือจากศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมอีก ทั้งยังบอกว่าจะขอความช่วยเหลือจากแสงวาบมาซายุกิแห่งอาณาจักรอินกราเซีย ซึ่งเป็นที่ล่ำลือว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ จนถึงขั้นล้มคู่ต่อสู้ได้โดยไม่มีใครเข้าใจเลยว่าทำไมคู่ต่อสู้ถึงได้พ่ายแพ้ไป หากฉายาแสงวับไม่ใช่เรื่องจริงแล้วแล้วก็ พวกเขาก็อยากจะพิสูจน์มันต่อหน้าของเวโดล่า ในตอนนี้เหล่าขุนนางกำลังออกความคิดเห็นอย่างคึกคะนอง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาเอาแต่พึ่งพาคนอื่นอย่างเดียว พวกเขากำลังคุยโวโอ้อวดในสิ่งที่ตนเองทำไม่ได้ เหล่าเสนาบดีฝ่ายกษัตริย์มองดูสภาพฝ่ายขุนนางที่เป็นเช่นนั้นอยู่ และได้เห็นส่วนที่น่าขายหน้าที่เหล่าขุนนางได้แสดงออกมานั้นทำให้พวกเขานึกถึงวิธีรับมือของพวกตน ในตอนที่ได้รับทราบเรื่องนี้จากกษัตริย์เป็นครั้งแรก คนที่หน้าแดงและถอนหายใจก็มีอยู่บ้าง และยังมีบางคนที่ตระหนักถึงสภาพจิตใจของกษัตริย์ในตอนนั้น และย้อนกลับมาทบทวนตัวเองก็มีอยู่เช่นกัน ส่วนกษัตริย์เอ็ดมาริสนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของเหล่าขุนนางที่อยู่ที่นี่เป็นอย่างดี ในตอนนี้เหล่าขุนนางโวยวายเสียงดังและยังยืนการว่าจะเปิดสงครามกับเทมเพ สพวกเขายังยืนยันว่าจะรักษาผลประโยชน์ของตนเท่านั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะตัวประเทศตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพวกเขาก็จะไม่ยอมที่จะปกป้องเลยเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะสู้อย่างเอาจริงเอาจังจึงใช้คำพูดอันแสนดื้อรั้นได้อย่างไม่เกรงกลัวกษัตริย์รู้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้อย่างแน่นอนเหล่าขุนนางซึ่งเป็นผู้ถือครองที่ดินที่มารวมกันอยู่ที่นี่จนป่านนี้พวกเขาก็ยังมองไม่เห็นความจริงเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองเป็นเป้าหมายโจมตีตั้งแต่แรกแล้วพวกเขาก็เลยไม่ได้ลิ้มรสความกลัวเช่นกันพวกเขาแค่อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยและให้ใครก็ตามต่อสู้แทนพวกเขาเท่านั้นหากเกิดความพ่ายแพ้ขึ้นมาพวกเขาก็คงไม่คิดที่จะรับผิดชอบเลยถึงจะเป็นพวกที่มีนิสัยแบบนี้ก็ตามแต่ก็รอดมาได้จนถึงตอนนี้เหล่าขุนนางในตอนนี้มีท่าทีโกรธจัดและถามหาความรับผิดชอบจากกษัตริย์เอ็ดมาริสด้วยเสียงอันโวกเวกบางคนกล่าวว่าราชวังควรจะจ่ายค่าเสียหายเองบ้างก็กล่าวว่าต้องปฏิเสธข้อเรียกร้องของอสูรโดยเด็ดขาดควรจะระดมพลทั้งหมดของอาณาจักรไปต่อสู้จะว่าไปเรื่องที่ขุนนางพูดมาก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ดันลืมประเด็นที่เป็นข้อเท็จจริงว่ากำลังรบภายในประเทศของพวกเขาได้ลดลงอย่างมากแล้วในอีกความหมายหนึ่งก็คือพวกเขาแค่ไม่อยากจะเชื่อข้อเท็จจริงดังกล่าวก็เท่านั้นเพราะเหตุการณ์นั้นเป็นที่ชัดเจนแล้วก็มีทั้งคนที่หน้าซีดและคัดค้านโดยไม่ยำเกรงเหล่าขุนนางในตอนนี้ไม่แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้ที่ประชุมวุ่นวายมากตามที่กษัตริย์ได้กังวลเอาไว้จากนั้นเขาเฮลแมนก็ได้เอาจดหมายที่อาณาจักรเบอร์มุดได้ส่งมาให้เขาเมื่อเช้าออกมาอ่านต่อหน้าที่ประชุมเนื้อหาของจดหมายนั้นเกี่ยวกับคำแถลงมีใจความว่าอาณาจักรเบอร์มุดจะสนับสนุนเทมเพสและประณามทหารประจำการจากอาณาจักรฟาร์มมุดในการกระทำครั้งนี้คำแถลงนั้นมีเนื้อหาติเตียนอาณาจักรฟาร์มุดอย่างชัดเจนนั่นทำให้เหล่าขุนนางไม่พอใจอย่างมากทั้งๆที่เบอร์มุดเป็นประเทศเล็กๆพวกเขามองว่าแบบนั้นจึงไม่พอใจเบอร์มุดอย่างมากและระหว่างที่เหล่าขุนนางกลุ่มนั้นกำลังโกรธเบอร์มุดอยู่เสนาบดีที่รับผิดชอบในการนำเข้าและส่งออกจึงกล่าวตอกหน้าขุนนางเหล่านั้นไปว่าอาณาจักรคนแคระก็มีแถลงการออกมาเหมือนกันทันทีที่เสนาบดีผู้รับผิดชอบในการนำเข้าและส่งออกกล่าวเช่นนั้นเหล่าขุนนางกลุ่มนั้นจึงมีท่าทีอ่อนลงด้วยถ้อยคำดังกล่าวโดยไม่ปิดบังท่าทีลุกลี้ลุกลนเลยถ้าเพียงแค่อาณาจักรเบอร์มุดก็ยังว่าไปอย่างแต่ถ้าเป็นประเทศแห่งยุทธภัณฑ์ดราก้อนเคลื่อนไหวขึ้นมาก็ต้องลำบากแน่ๆสิ่งสำคัญที่น่าจะเป็นปัญหาก็คือแรงดึงดูดของคำแถลงนั้นเพราะว่าเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญหากทำให้ราชากาเซลเสียความรู้สึกอาณาจักรก็คงจะแย่รายงานของเขาเฮลแมนจุดชนวนให้ที่ประชุมตกอยู่ภายใต้บรรยากาศกดดันต่อมาก็ได้มีระเบิดที่แรงกว่าถูกโยนเข้าไปในที่ประชุมแห่งนั้นขอกราบเรียนในขณะนี้มีรายงานด่วนจากกิลมาแจ้งให้ทราบครับพลทหารทะยานเข้ามาแล้วแผดเสียงด้วยใบหน้าอันซีดเซียวแม้ในตอนนี้จะอยู่ระหว่างการประชุมที่สำคัญแต่นั่นก็ไม่อาจหยุดยั้งทหารยามเอาไว้ได้ เนื่องจากอิทธิพลของหนังสือส่งข่าวสำคัญเร่งด่วนที่ทหารได้นำมาเพื่อถ่ายทอดคำสั่งนั้นแม้แต่ขุนนางที่กำลังบ่นก็ถึงกับเงียบเมื่อได้เห็นข้อความสำคัญที่เขียนไว้ในจดหมายเพราะมันคือจดหมายที่ออกคำสั่งสำหรับสถานการณ์ที่มีอันตรายระดับ A พิเศษเท่านั้นผู้ที่ขัดขวางการส่งข้อความจะได้รับโทษสถานหนักในข้อหากบฏแห่งชาติโดยความผิดดังกล่าวกำหนดขึ้นภายใต้ข้อตกลงของสมาคมอิสระเมื่อกษัตริย์เอ็ดมาริสได้สั่งให้ทหารยามนั้นอ่านจดหมายดังกล่าวทหารยามคนนั้นก็ได้ถือจดหมายขึ้นด้วยมือที่สั่นระลิกอย่างเคร่งเครียดจากนั้นทหารยามก็ค่อยๆอ่านออกเสียงมามีแถลงการว่าอสูรผู้ได้รับขนานนามว่าเป็นผู้นำสมาพันธ์ในมหาพงไพรแห่งจูราริมุรุได้ขึ้นเป็นจอมมารแล้วครับเมื่อสิ้นเสียงคำอ่านรายงานประโยคแรกเหล่าขุนนางก็ชุลมุนขึ้นในทันทีด้วยท่าทางที่ดีใจพวกเขาเห็นว่าในตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ประเทศของตนจะได้รับความช่วยเหลือพวกเขาคิดว่าผู้จอมมารที่แท้จริงคงจะไม่ยอมรับริมุรุอย่างแน่นอนดังนั้นพวกเขาคิดว่าจะรอให้เหล่าจอมมารมาจัดการกับริมุรุแทนถ้าหากไปได้สวยเวโดล่าที่ฟื้นคืนชีพมาก็อาจจะสูญสิ้นไปพร้อมกับพวกริมุรุก็เป็นได้แต่ทว่าเสียงเหล่านั้นกลับหายวับไปในรวดเดียวหลังจากที่พลทหารได้อ่านรายงานต่อว่ามีข้อมูลเข้ามาว่าจอมมารเคลแมนมีท่าทีตอบโต้จอมมารริมุรุหลังจากนั้นการที่ได้เข้าไปท้าทายจอมมารริมุรุจอมมารเคลแมนจึงโดนโจมตีตอบกลับจนพ่ายแพ้ไปพอจบประโยคนี้ที่ประชุมก็ถูกปกคลุมด้วยความตกตะลึงบ้าน่ะบีสมาสเตอร์ราชสีห์คาริออนและสกายคีนราชินีแห่งท้องนภาเฟพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่หรือว่าพวกเขาจะสละอำนาจการปกครองมหาพงไพรแห่งจูราให้คนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่อย่างนั้นหรือขุนนางคนหนึ่งเอ่ยถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเหล่าจอมมารกลุ่มอื่นๆที่มีอาณาเขตติดกับมหาพงไพรแห่งจูราพลทหารจึงอ่านข้อความสุดท้ายเพื่อตอบคำถามนั้นว่าเนื่องจากจอมมารคาริออนและจอมมารเฟได้ส่งตำแหน่งคืนจอมมารแล้วและได้เข้าไปอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของจอมมารมิลิมในขณะเดียวกันเรื่องนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อิทธิพลของจอมมารเริ่มผันผวนและตอนนี้จอมมารทั้ง8ตนได้รับขนานนามใหม่แล้วว่าออกตาแกรมด้วยการรายงานดังกล่าวกลุ่มคนในฝ่ายขุนนางจึงปิดปากเงียบกริบเพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่านอกจากริมุรุจะเป็นศัตรูของพวกตนแล้วริมุรุยังเป็นหนึ่งในออกตาแกรมอีกด้วยแม้ว่ากลุ่มคนฝ่ายที่อยู่ข้างกษัตริย์จะได้รับข้อมูลดังกล่าวล่วงหน้ามาแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะฟังได้อย่างสบายๆเพราะไม่ว่าจะฟังเรื่องนี้สักกี่ครั้งก็คงยากที่จะเชื่อจึงได้แต่นิ่งเงียบเหมือนทุกๆ ครั้งข้อมูลเหล่านี้เป็นการสื่อสารทางเดียวซึ่งได้รับจากเหล่าจอมมารผู้ลงนามร่วมกันถึงจะสงสัยข้อมูลนี้ก็คงจะไม่มีความหมายเนื่องจากจอมมารแต่ละตนครอบครองพลังมหาศาลด้วยเหตุนี้พวกจอมมารจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหลอกลวงมนุษยชาติเลยได้ยินแล้วนะทุกคนนอกจากเวโดล่าที่เป็นภัยคุกคามแล้วยังมีอสูรที่ชื่อว่าริมุรุนั่นก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกันสัตว์ประหลาดที่ถึงขั้นเอาชนะจอมมารเคลแมนได้อย่างง่ายดายนั้นเกินคาดเลยทีเดียวเพราะอย่างนั้นหยุดพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ได้แล้วมั้งเราตัดสินใจแล้วว่าจะสละบัลลังก์ทั้งที่พูดว่าทำเพื่อประเทศแต่กลับไม่ได้นึกถึงสถานการณ์ในประเทศของฝ่ายนั้นเลยมันเป็นอะไรที่งี่เง่าสิ้นดี เพราะเราหน้ามืดตามัวไปกับกิเลสมันจึงถือเป็นความผิดพลาดของเราถ้าหากเปลี่ยนวิธีเข้าหาอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันก็ได้นั่นคือโอวาทจากกษัตริย์เอ็ดมาริสในตอนนี้เหล่าขุนนางที่กำลังสดับรับฟังถ้อยคำดังกล่าวก็ไม่มีท่าทีที่จะตอบโต้แล้วในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่ามีแต่จะต้องทำตามที่กษัตริย์เอ็ดมาริสพูดเท่านั้นเราจะสละราชบัลลังก์และเสนอให้เอดูอาร์ตเป็นผู้สืบทอดกษัตริย์เอสมาริสกล่าวออกมาเช่นนั้นคำพูดที่เหนือความคาดหมายดังกล่าวกลายเป็นที่ฮือฮาในที่แห่งนั้นเนื่องจากทุกคนต่างก็คิดว่ากษัตริย์เอ็ดมาริสจะสละราชสมบัติของเขาบัลลังก์ให้กับเจ้าชายน้อยอย่างแน่นอนเอดูอาร์ตนั้นจึงได้เรียกร้องความสนใจอย่างสุดความสามารถในตอนก่อนหน้านี้แต่ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเอ็ดมาริสผู้เป็นพี่ชายจะสละราชสมบัติอย่างแน่นอนเช่นนี้นะเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเพราะเอดูอาร์ตมีความใฝ่ฝันที่จะขึ้นครองบัลลังก์นั่นเองแต่ต่อให้ในกรณีที่กษัตริย์จะยกบัลลังก์ให้แก่เจ้าชายเอ็ดการ์ดเอดูอาร์ตเขาก็ยังคาดหวังที่จะขึ้นครองบัลลังก์ต่อนั่นเองแม้ว่าเจ้าชายจะมีอายุเพียงแค่10 ขวบแต่กระนั้นก็ไม่สามารถแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้เพราะเอ็ดมาริสยังมีชีวิตอยู่หากเป็นเช่นนั้นเขาจึงจำเป็นต้องยุยงให้เหล่าขุนนางแสดงความไม่พอใจและทำให้พวกเขาคิดว่าน่าจะให้เอดูอาร์ตเป็นกษัตริย์ตั้งแต่แรกแต่ทว่าในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วเพราะกษัตริย์กลับเลือกน้องชายอย่างเอดูอาร์ตไม่ใช่ลูกชายอย่างเอ็ดการ์ดเอ็ดมาริสกล่าวว่าหลังจากนี้จะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่ยากลำบากเอ็ดการ์ดนั้นยังเด็กอยู่คงยากที่จะฝ่าฟันไปได้เขาพูดออกมาด้วยความขมขื่นท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายและก็มีคนพยักหน้ายอมรับเรื่องนี้อยู่บ้างข้าคิดว่าดีแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทมาร์ควิสมิลเลอร์กล่าวขึ้นด้วยถ้อยคำของเขานั้นทำให้เอดูอาร์ตยิ้มกิ่มภายในใจหากผู้นำของกลุ่มคนที่เป็นกลางอย่างมาร์ควิสมิลเลอร์พยักหน้ายอมรับแล้วแล้วก็คงจะไม่มีใครคัดค้านการตัดสินใจนี้เป็นแน่ภายในใจของเอดูอาร์ตเขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าหากตนได้นั่งบัลลังก์แล้วไม่ว่าวิกฤตการณ์เช่นไรเขาก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายอย่างเช่นในตอนนี้เขาคิดว่าจะบ่ายเบี่ยงเรื่องค่าชดใช้ไปก่อนแล้วในระยะเวลานั้นเขาก็จะพยายามดึงประเทศข้างเคียงเข้ามาพัวพันด้วยตามที่เหล่าขุนนางฝ่ายในของเขาได้พูดเอาไว้นั่นเองเขาจะก่อตั้งสมาพันธ์มนุษยชาติที่พึ่งพิงอัศวินศักดิ์สิทธิ์และผู้กล้าขึ้นนั่นเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่เขาคิดได้การเปลี่ยนกษัตริย์คือการสับเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองเนื่องจากขั้วอำนาจเก่าสลายไปจึงไม่มีความจำเป็นที่จะสืบทอดอำนาจต่อหากเป็นเช่นนั้นแล้วค่าชดใช้จำนวนมหาศาลก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายแก่ประเทศเทมเพสด้วยประการฉนี้ถ้าหากว่าเทมเพสทวงค่าชดใช้นั้นแล้วก็เขาก็จะผลักความรับผิดชอบทั้งหมดไปให้พระเชษฐาหรือพี่ชายอย่างเอ็ดมาริสผู้เป็นกษัตริย์องค์ก่อนก็พอเขาคิดได้ตื้นๆแบบนั้นเขามีความหยิ่งผยองว่าตนจะทำให้ประเทศนี้เจริญมากยิ่งขึ้นไปอีกเอดูอาร์ตเขาปลาบปลื้มที่จะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป โดยไม่มีความรู้สึกตัวเลยว่านั่นเป็นพล็อตเรื่องที่ถูกวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว หลังการประชุมก็ได้ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น มีการยกปัญหามามากมาย เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างละเอียด ในที่สุดทุกฝ่ายก็ได้ข้อสรุปในการนำไปใช้หารือปองดอง โดยมีมติเป็นเอกฉันท์หลังจากนั้นณที่ประชุมหารือปองดองฟามุตมหาประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และสหพันธรัฐจูราเทมเพสทั้งสองประเทศก็ได้ตกลงทำสนธิสัญญาเกี่ยวกับการสงบศึกแล้ว เนื่องจากการเจรจาอย่างสันติ ประสบผลสำเร็จในด้านการแสดงออกในที่ประชุม จะเห็นได้ว่าอาณาจักรฟามุตยอมรับเทมเพสในฐานะประเทศหนึ่งแล้ว ถึงแม้จะไม่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตก็ตาม แต่จะละเลยกฎหมายระหว่างประเทศด้วยความประมาทเลินเล่อไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากเทมเพสไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของสภานานาชาติฝั่งตะวันตก ถึงแม้ว่าอาณาจักรฟามุตจะเข้ามาบุกรุกดินแดนอีกครั้งก็ตาม แต่มาตรการลงโทษทางกฎหมายกลับไม่มีผล และเทมเพสก็ทำได้แค่วางตัว โดยใช้หลักมนุษยธรรมจนถึงที่สุดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เท่านั้น ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ก็รับประกันได้แล้วว่าเทมเพสมีกำลังทหารอย่างมาก และผู้ที่ดูแลประเทศดังกล่าวก็คือจอมาริมุรุ มนุษย์มารผู้มีภูมิปัญญาเหนือมนุษย์ เขาเป็นเพื่อนซี้กับมังกรวายุข้างเวลโดล่าและรวมมหาพงไพรแห่งจูราให้อยู่ภายใต้การปกครองแบบเบ็ดเสร็จ โดยใช้ระยะเวลาแค่ไม่ถึง 2 ปี นับตั้งแต่วันนี้ริมุรุจึงได้รับการปฏิบัติในฐานะ สิ่งที่ไม่อาจลุกลานได้ เป็นตัวตนในโลกที่เรียกขานกันว่าจอมารหรือ disaster ระดับวินาศภัย เช่นนี้จึงไม่มีปัญหาอะไรมาก แผนการอันดับแรกจึงเสร็จสิ้น นั่นก็คือทุกอย่างเป็นไปตามความตั้งใจของดิอาโบแล้ว และก็ขอจบการสปอยเพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ